ด่าน 48 กันเลย อุ้ย เฮ้ย อุ้ยทำไงดีอะ เอาอันนี้ก่อนลบ500ก่อนได้ไหม แล้วก็ค่อยไปหาร2อย่างนี้ แล้วก็ค่อยไปหาร2แล้วก็ค่อยไปหาร2มันไม่มีตัวคูณดีๆเลยอ่ะ แล้วก็คูณ5เป็น230อ่ะ ทำไงดีอะพี่เข้มก็งงกับมันอะ230นี่ไงชนะ228เอานี่ เอานี่ โชว์ก็ให้นี่เป็นไง เอ๊ะเราต้องหาร2ก่อนหรือเปล่านะ เราต้องหาร2แล้วไปคูณ3ก่อนหรือเปล่า หรือเราต้องเก็บไอ้พวกนี้ก่อน แต้มไม่ถึงเราแพ้มันอีกนะ ไอ้พวกเนี้ย 8 7 มันไม่พอ ถ้าหาร2เราจะตาย เราต้องตีนี่ก่อนแล้วค่อยหาร2แล้วเดี๋ยวค่อยคูณ3ได้ไหม นี่ แล้วอันนี้ต้องเอาอะไรอีกอ่ะ เอาอันนี้ เอาอันนี้ นี่ตี เอาโหดๆเลย เอาโหดๆเลยนะ นี่ตี หาร8หรือลบ 1,000 ก่อนดีอ่ะ เอาคูณ2ไปก่อนเนาะ แล้วหาร8เอาลบ 1,000 ก่อนแล้วค่อยหาร8ไหม หาร8มันจะเหลืออะไรเนี่ย เหลือ700กว่า อันนี้เราจะตีไอ้ตัวบนพอไหมอ่ะ โอ้ มันตีตัวบนไม่ได้อ่ะ ดูดิ มันตีตัวบนไม่ได้อ่ะ โอ้